สำบายดีพี่น้องป้องปายเฮา มื้อนี้ก็ได้วันที่ 16 เนาะ อ่ะ วันที่ 16 ก็หวยรัฐบาลไทยนะ แต่ผมจะเอาหวยลาวลงให้เนาะ หวยลาวเป็นวันพรุ่งนี้ วันที่ 17 วันนี้จะเอาสามสูตรชนนะครับนะ สามสูตร จะชนกันหรือเปล่า 10 หน่วยบนลาวพัฒนาเนาะ อ่ะ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่ แนวทางที่ 1 ไม่เข้านะ ไปเข้าที่แนวทางที่ 2 นะ แต่ไม่ได้กลับเนาะ เด่นไปที่เลข 7 เลข 8 บนล่างเนาะ นะ เข้าไปที่ 74 ว่างั้นเถอะเนาะ แต่ตัวที่ผมชอบก็คือ 75 85 76 86 นะ แต่ไปออกที่ 47 74 เนาะ ก็ถือว่าเข้านะงวดนี้นะ แต่เป็นตัวกลับเนาะ ไม่ตรงปกเท่าไหร่ ในสูตรคำนวณสูตรนี้นะครับเนาะ เข้าไปที่ 74 47 เนาะ สูตรพิเศษเนาะ จัดวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เข้าไปที่ 47 นะ ชุดพิเศษ เพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งขอมาว่าจัดให้หน่อยนะ วันที่ 14 เขาอยากได้ต้นทุนซื้อดอกกุหลาบให้แฟนเขาเนาะ อ่ะ ก็โอเคนะครับ เข้าไปที่ 47 74 เนาะ อ่ะ หลักฐานมีให้ดูนะครับ 47 74 นะ โอเคนะครับ อ่ะ เด่นไปที่เลข 7 เลข 8 วันนี้ผมจะเอาสามแนวทางมาเทียบเนาะ จะชนกันหรือเปล่าเนาะ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นจาก 001810 นะ สูตรที่ 1 นะครับ แนวทางที่ 1 ได้ 4 นะครับ หลักหมื่นบวก 4 คงที่ได้เลข 4 บวกเพิ่มได้เลข 5 นะครับ บวกเพิ่มได้เลข 5 8 บวกให้ 7 คงที่นะครับ หลักร้อย 7 คงที่ได้เลข 5 ได้เลข5เลข5แล้วก็เลข6อ่ะ ก็เข้าไปที่55เนาะ สูตรนี้จะเข้าไปที่55นะ ก็ชนกันไปที่เลข5ว่างั้นเถอะเนาะ4 5 6นะได้เลข6ด้วยนะ ชนที่เลข5เลข6อ่ะ ก็ถือว่าเข้างวดนี้อ่ะ มางวดถัดไป2บวกให้4คงที่นะครับได้เลข6บวกเพิ่มได้เลข7บวกเพิ่มได้เลข8เนาะ0บวกให้7คงที่ได้เลข7เลข8นะแต่เข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10เท่านั้นสูตรนี้ อ่ะงวดถัดไปเนาะเข้าไปที่เลข7 774นะ เลขที่ออกนะชนกันไปที่เลข7นะครับ อ่ะงวดถัดไปนะครับ8บวกให้4คงที่ได้เลข2เลข3แล้วก็เลข4เนี่ยสูตรที่2 7บวก7ได้เลข4แล้วก็เลข5นะครับ เข้าไปที่45เนาะออก0 4 5ชนกันไปที่เลข4เลข5เลข4เนาะ สูตรนี้ ชนกันไปที่เลข4โอเคนะครับ มา งวดถัดไปนะครับ8บวกให้4คงที่ได้เลข2เลข3แล้วก็เลข4 0บวกให้7คงที่ได้เลข7แล้วก็เลข8อ่ะงวดวันที่14งวดที่แล้วเนาะก็เข้าไป ที่47อ่ะสลับ หลัก10สลับกันแล้ว อ่ะงวดวันนี้วันที่17เนาะ วันที่17จะได้ตัวไหน9บวกให้4คงที่ได้เลข3เลข4แล้วก็เลข5เอา สูตรที่2 6บวกให้7คงที่ได้เลข3แล้วก็เลข4ชนกันไปที่เลข3เลข4นะครับนะ ชนกันไปที่เลข3เลข4มา แนวทางที่2นะครับแนวทางที่2 0คูณให้3นะครับ ได้0ได้1นะครับ สูตรที่2 8บวกให้7คงที่ได้เลข5แล้วก็เลข7เลข7ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 2 3น่าจะใช่ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเด้อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา7มา7มา4มา5มา7สูตรนี้ <coughs> มา0มา5มา0มา7มา5มา6นะครับ มา5มา6 2คูณให้3นะครับ2 3 6 2 3 6ได้เลข6แล้วก็เลข6อันนี้ได้เลข7นะครับ0คูณ0บวกให้7คงที่ ได้เลข7เว้ยไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วได้เลข6อยู่ตรงนี้นะครับ ได้เลข6นะ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก1แต้มได้เลข7อันนี้ผิดไปนะครับขอโทษทีเนาะโทษทีนะครับ นะ ได้อันนี้ได้เลข7นะครับเลข7และก็เลข8เนาะสูตรนี้ได้เลข7เลข8นะ ก็ได้ไปแค่หลักหน่วยแล้วก็หลัก10เอ้ยหลักร้อยหลัก10เท่านั้นเนาะหลักร้อยกับหลัก10อ่ะ77อ่ะถือว่าไม่เข้า นะ สูตรนี้ เนาะ แนวทางที่2หลุดไป นะ งวดนี้หลุดไปนะครับเข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10เท่านั้นนะครับพี่น้องนะ งวดถัดไปนะครับ3คูณเอ้ย5คูณให้3นะ5คูณ3ได้5 8คูณให้3 8 3 24ได้4นะครับ 7บวก7นะครับ7บวก7ได้4แล้วก็ได้5ได้4ได้5เข้าไปที่4 5เนาะ ชนที่เลข4เลข5งวดถัดไปนะครับ ก็ได้5เหมือนเดิมแล้วก็ได้4นะครับ ได้7ได้8นะครับเข้าไปที่47เนาะ งวดวันที่17จะได้ตัวไหนเรามาดูกัน2ได้2 3ได้6 9 3 27นะครับได้เลข7เนาะ ได้เลข7 6บวกให้7คงที่ได้เลข3แล้วก็เลข4นะครับ มา แนวทางที่3มา แนวทางที่3
มันละเอียดเด้อ ไป 30
นะ 0บวก0ได้0นะครับ ได้0แล้วก็ได้1อันนี้ก็ได้0นะครับ ได้0ได้1ออกไปที่0055เนาะ ออกไปที่ เลข2ตัวล่าง00นะครับ ออกไป2ตัวล่างนะครับ มา
กูเบิ่งไปเที่ยกูได้ไปเฮ็ดกิน มันกินโลดไปเบิ่งละปิดป่า มันสุก กูว่าแล้วเอาไป
2นะครับ ได้2
กูบ่วน
2
กินโลด
3 4 2 3 4นะครับ อันนี้ต้องบวก2นะครับบวกเพิ่ม2นะ บวกเพิ่มไป2แต้มนะครับ บวกเพิ่มไป2แต้ม เอาเลข5ออกมานะครับ สูตรที่2เลข5นะครับ5แล้วก็เลข7นะครับ เลข5เลข7เนาะ งวดถัดไปเอา5มาตั้งเลยนะครับ5 6 7นะครับ5 6 7 อันนี้เป็นเลข4เลข5เฮ้ยเลข4เลข6นะ เลข4เลข6นะงวดนี้หลุดไปเข้าไปแค่ อ๋อไม่หลุดนะไม่หลุดไม่หลุดนะ เข้าไป4 5นะครับนะ เข้าไป4 5เนาะ ได้4ได้5นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ชนไปที่เลข4ชนกันไปที่เลข6เท่านั้นเนาะเลข6นะ สูตรนี้ชนไปที่เลข6แนวทางที่3เนาะ มา ได้5นะครับได้เลข5 6 7นะครับ อันนี้ได้ไป5แล้วก็เลข7เข้าไปแค่ หลักหน่วยเท่านั้นก็คือเลข7ชนกันไปที่เลข7เลข5เลข7นะ เลข5เลข7โอ้โหลืมแล้ว หลุดไปนะ แต่หลัก10ไม่เข้าเข้าไปแค่ หลักหน่วยเท่านั้นเนาะก็คือเลข7มางวดนี้นะครับ ผมจะจับเป็นชุดเป็นชุดให้นะ แนวทางที่1ที่2ที่3นะครับ
เฮ็ดทางต่อต่อคุณออกมาแล้วมีแต่สีทางออกเอาหน้าคน
งวดวันที่17นะครับ ได้2 3แล้วก็เลข4นะครับ อันนี้ได้7ได้9เนาะ ได้7ได้9มา พี่น้องเอ๋ยเรามาดูกันเนาะ ว่าจะได้ตัวไหน มาจะ เอา แนวทางที่1นะเอาแนวทางที่1ก่อน ว่า ได้ตัวไหนเรามาดูกันนะ แนวทางที่1ได้1เนาะ ได้3 4ได้5แล้วก็ได้3ได้4นะแนวทางที่2นะครับ แนวทางที่2 ได้ไปที่เลข6เลข7แล้วก็เลข3เลข4เอา นะชนไปที่เลข3เลข4นะครับนะ ใน2แนวทางอ่ะแนวทางที่3แนวทางที่3ได้2 3 4แล้วก็ เลข7เลข9เนาะ โอเคนะครับอ่ะ ก็ชนกันนะครับชนกันที่เลข 7เลข3เลข4นะชนกันนะเอา จับเป็นชุดเป็นชุดให้เนาะเป็นคู่ให้เลย เนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แนวทางที่1นะ เด่นไปที่ เลข3เลข4เนาะ เลข3เลข4เอา3 3แล้วก็3 3 3 4 4 3 4 4 5 3 5 4นะ เอาประมาณนี้นะครับ แนวทางที่1เนาะ แนวทางที่1ของเรา ชุด2ตัวบนนะครับชุด2ตัวบน แล้วก็ แนวทางที่2นะ จะมี6 3 6 4 แล้วก็73 74นะครับ นะ แนวทางที่2ที่3เนาะ อันนี้ก็เป็นชุด2ตัวบนล่างนะชุด2ตัว ชุด2ตัวบนล่างเอาตัวนี้2ตัวบนล่างเนาะ ชุด2ตัวบนล่าง จะให้3แนวทางนะครับ แนวทางเดียวไม่ไหวเนาะ ไม่ไหวนะครับเพราะเลขลาวเนี่ยนะ สุดยอดเลยนะ ล็อก ตัวเลขล็อกจริงๆด้วยนะ ไม่มีใครรอดเลยอาจารย์แต่ละคนนะ อาจารย์แต่ละท่านโอ้โห นะสูตรคำนวณเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ ไม่ไหวนะเลขลาวโอ้โหสุดยอดเลย นะกินยาก กินยากจริงๆด้วย นะ ไม่เหมือนหวยรัฐบาลไทยนะครับนะล็อกกันไม่ได้อันนี้โอ้โหโคตรล็อกเลย พี่น้องป้องปาย นะสุดยอดเลยนะผมบอกตรงๆเลย นะ แนวทางที่3นะ แนวทางที่3จะเป็น ไม่รู้จะ ตั้งยังไงเนาะเอา สุดยอดนะครับนะ หวยลาวพัฒนา กินยากจิบเป๋งเลยบอกตรงเลยนะ ไม่ได้นะ ถ้าต้นทุนไม่เยอะ กินเขาไม่ได้นะ แนวทางที่2แนวทางที่2เอา72 73แล้วก็74เอา92 93แล้วก็94เอา ก็ว่ากันไปพี่น้องชนกันไปที่เลขนะในสามแนวทางนะชนกันไปที่เลข3เลข4นะบอกตรงเลยนะเลข4เลข3ไม่น่าพลาดนะครับนะ พี่น้องเอ่ย ตัวนี้เด่นเอาเด่นไปที่ 7เฮ้ยเลข6เลข7เอา เลข6เลข7นะครับ อันนี้เด่นไปที่ เลข7เลข9เอา ชุดที่ชอบนะแต่ก็ตัวเลขไม่เยอะเท่าไหร่นะ งบน้อยก็โอเคนะ พอเล่นได้เนาะ ชุดที่ชอบ เลข4หายหรือเปล่าเลข4จะกลับมาไหม ชุดที่ชอบเนาะ เลข3เดี๋ยวนะผิดไปแล้ว ปากกา มี93นะที่ผมชอบ93 92แล้วก็94นะที่ชอบ นะครับ แล้วก็73 63นะครับ ชุดที่ชอบนะ ชุดที่ผมชอบ อันนี้53นะ จะเป็น53แล้วก็43แล้วก็54เอา มี3ชุดเนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเอา พอเล่นได้นะ งบน้อยก็โอเคเนาะ ตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะพี่น้อง ไม่มีใครเก่งเสมอไปนะอาจารย์ทุกท่าน มีเป็นร้อยเป็นพันนะไม่มีใครรู้เลยว่า ตัวเลขจะเข้าหรือจะหลุดเนาะจะมาหรือไม่มาเนาะไม่มีใคร รู้ล่วงหน้าเนาะ บอกตรงเลยนะไม่มีใครเก่งเสมอไป ผมบอกตรงเลยเหนือฟ้ายังมีฟ้า พี่น้องนี่ ก็คือการคาดเดา นะ การคาดเดาเท่านั้น พี่น้องป้องปายนะ จงฟังคำเตือนของผมนะ ผมหวังดีนะครับ FC ทุกคน เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจ นะ แต่วันนี้น่าจะเป็นไปได้เนาะ ใน3แนวทางนี้นะ ใน3แนวทางเลือก ให้เลือกเลย นะ3แนวทางเลือกได้นะครับ ถ้าแนวทางเดียวไม่ไหวนะผมบอกตรงว่าผมไม่ไหว นะ มันสมองผมมันเลอะเลือนไปหมดเลยนะกลับมาตัวนี้ไป นะ งวดนี้หลุดงวดหน้าเข้านะ เรียกลาวเป็นอย่างนั้น เนาะ มันจะเวียนวรรค นะเวียนงวด บางครั้งก็2งวดหลุด งวดที่3เข้า งวดหวยเราเป็นอย่างนี้ เนาะ เขาจะไม่ให้เรา ร้อยเลยนะไม่ให้ร้อยนะพวกนี้นะ จะอยู่ในระดับ30นะ30เท่านั้น นะ จงฟังคำเตือนของผม เท่านั้นแหละนะโอเคนะครับขอบคุณครับ